สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเห็ดเกิดเนาะจ้า อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยายแหม่มก็พามาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าจ้า ย่างไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง พ้อก็เอา บ่พ้อก็ย่างต่อ พ้อพอดีบาดพี่น้อง มาพ้อไข่เห็ดระโงกพอดีเลยจ้าพี่น้อง เห็ดอยู่ทางดงบ้านยายแหม่มนี่มันบ่ค่อยหมู่ใหญ่ดอกพี่น้อง ถ้าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะพี่น้อง มันบ่หลายคือทางอื่น ตาสะออนพี่น้อง มีแต่ไข่ โอ้ย ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเด้ทางดงนี่ มันออกบ่หลายคือทางอื่นดอกพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บ อุ้ย ยายแหม่มมาสะออนไข่เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ยายแหม่ม ยายแหม่มมักมักเด้ มักเก็บเห็ด แต่ว่าตั้งแต่ตอนมีหลานมานี่ หว่าง 2-3 ปีนี่ ยายแหม่มบ่ค่อยได้ไปเก็บดอก โดนๆ ไปเทื่อหนึ่ง แต่สมัยก่อนบ่ทันละมีหลานนี่บ่ โอ้ ยายแหม่มนี่ไปแทบทุกมื้อ ช่วงฤดูเห็ดเกิดนี่ บ่อยู่บ่เซาเลยพี่น้อง พอแต่ได้หลานมากะคือเห็นนั่นล่ะพี่น้อง โดนๆ ไปเทื่อ สมมุติว่าเห็ดเกิดประมาณ 5-6 มื้อ เจ้าของก็ไปมื้อหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปตลอดจนเห็ดเซาเด้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วเด้หมู่หนึ่งนี่ โอ้ย จั่งแม่นมักหลายเด้อ อยากพ้อจั่งซี้หลายๆ หมู่เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำกัน พันสิว่าบ่เอิ้น เบิ่งติล่ะพี่น้อง สะออนนำยายแหม่มแหน่พุ้นน่ะ ยายแหม่มกะโดนๆ พ้อแบบนี้เด้ ปกติสิพ้อแต่หนึ่งไข่สองไข่ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้บ่หลายดอก บ่คือหมู่เพิ่นเขา แต่ก็ได้พอแกง ได้พอได้กินเฮือนเจ้าของนี่ล่ะ เลี้ยงครอบครัวไปวันๆ พี่น้อง บ่ได้ขายคือคนอื่นเขา เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นเว้าเอาเด้ ปกตินี่ได้เทื่อละไข่สองไข่ มางวดนี้ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ ทางบ้านอื่นเขาเจ้าก็มาเก็บอยู่จ้า แต่ว่าบางคนมาก็ได้คุ้มค่ารถที่จ้างมาอยู่ แต่ว่าบางคนก็บ่ได้ ก็บ่ค่อยคุ้มกับค่าจ้างมาเนาะพี่น้อง แต่ก็ว่าบ่เป็นล่ะเนาะ ผู้ใดได้ยินข่าวว่าเห็ดออกทางใด ผู้ใดก็อยากไปเก็บ ไผก็มักเก็บเห็ดคือว่านี่ล่ะเนาะพี่น้อง ห้ามกันบ่ได้ดอกของหมู่นี้ ผู้มักเก็บเห็ดก็มักอีหลีเด้พี่น้อง มักเป็นชีวิตจิตใจเลยล่ะ มันเป็นความสุขเลยล่ะ การเก็บเห็ดนี่ บางเทื่อนี่อยู่นี่ สมัยก่อนเนาะ ดำนาอยู่ ก็ขึ้นไปเก็บเห็ด เบิ่งแหน่พี่น้องว่ามักเก็บเห็ดส่ำใด ปาฮอดหน้านา สมัยก่อนดอกหวา สมัยนี้มีแต่นาหว่านพี่น้อง บ่ได้ดำ <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งไข่เห็ดระโงก โอ้ย จั่งซี้ล่ะ จั่งว่าผู้เก็บนี่มักเก็บ อีหลีเด้พี่น้อง มักเก็บเป็นชีวิตจิตใจเด้อนี่ แต่ว่าไปเก็บก็บ่เคยไปผู้เดียวดอก ช่วงนี้นะ หมายถึงช่วงนี้ แต่ก่อนเคยไปผู้เดียวอยู่พี่น้อง ซุมื้อนี้คิดตื่นคิดย้านก็เลยบ่ไปผู้เดียวค่ะพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง อันนี้คือดอกจูมมัน เสียดายมันมีดอกเดียวหนึ่งพี่น้อง ดอกจูมแล้วก็ดอกใหญ่นำพี่น้อง กำลังงาม เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตาสะออนอยากได้แบบนี้เป็นหมู่นะ เสียดายมีดอกเดียว ผู้เพิ่นเขาละได้เป็นหมู่ใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของพ้อยามใดได้เทื่อละส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอได้อวดได้อ้างนำหมู่ เบิ่งดอกพี่น้อง งามเนาะ กำลังจุ่มๆ พอดี ตาสะออนก็ยังว่า กลับบ้านเนาะบัดพี่น้อง เมื่อยย่างแล้วบัดนี้ เมือบ้านก่อน นี่ล่ะได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง พอได้อ้างนำหมู่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า